สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมหอพัก Rent108 นะครับ โปรแกรมตัวใหม่นี้ที่สร้างขึ้นมาก็เพราะว่าจะทำให้คุณ ง่ายต่อการจด ค่าน้ำค่าไฟที่หอพักนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือเน้นว่าด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะจะทำให้สามารถ จดค่าน้ำได้อย่างรวดเร็วและก็สะดวกกว่าเดิม โดยที่เราไม่ต้องจดใส่เศษกระดาษแล้วก็ เอามาจดลงในคอมอีกที เราสามารถใช้โทรศัพท์ไปจดที่หอพักได้เลย ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นหน้าตาของระบบนะครับ โดยเริ่มแรก ให้เรากดที่เปิดการทำงานครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ พอกดเข้ามาโปรแกรมก็จะแสดงหน้าที่เราสามารถใส่เลขหน่วยค่าน้ำค่าไฟได้ อันดับแรกเลยเราก็ เลือกห้องเช่าก่อน สมมติว่าผมเริ่มตั้งแต่ห้องที่1นะครับ ทีนี้ทำไมมันมีแต่เลขหน่วยค่าน้ำแล้วค่าไฟไปไหน ค่าไฟเราสามารถเลือกได้ที่ตรงนี้นะครับ นี้เราเลือกระหว่างค่าน้ำกับค่าไฟเราก็เปลี่ยนได้ ก็สลับเปลี่ยนได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแสดงสถานะว่ามีผู้เช่าหรือเปล่าของห้องห้องนี้ ทีนี้ทำไมผมต้องย่อให้มันเหลือแค่นี้ เพราะว่าที่ต้องย่อก็เพราะว่า ห้องเช่าแต่ละห้องในการจด หมายเลขมิเตอร์ค่าน้ำค่าไฟครับ มิเตอร์จะถูกแยกกันอยู่ ไม่ได้อยู่ในที่ที่เดียวกัน ส่วนใหญ่แล้วมิเตอร์น้ำจะอยู่ข้างหลังห้องเช่า ส่วนมิเตอร์ไฟก็จะอยู่ข้างหน้าห้องเช่า ดังนั้นเวลาแยกมันออก เพื่อเวลาเราไปจดมันจะได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเดินไปที่หอพักแล้วจะจด หน่วยของค่าน้ำผมก็ เลือกว่าจดค่าน้ำตรงนี้นะครับ เรียกว่าเราจะจดค่าน้ำเราก็ไล่ไปเลยทีละห้อง สมมติว่าห้องที่1ของเดิมมันมีของเดิมเลขหน่วยเป็น122เราไปดูที่มิเตอร์น้ำมันเป็น131เราก็เลือกเลข131อันนี้ได้แล้ว1ห้อง เสร็จแล้วเรากดปุ่มถัดไป สังเกตว่า มันจะมาห้องมันจะเลื่อนไปเป็นห้องที่2โดยอัตโนมัติ จากนั้นเราก็ ดูมิเตอร์ห้องที่2ต่อว่า หน่วยค่าน้ำเป็นเลขอะไร เราก็เปลี่ยน สมมติว่าเป็น252เปลี่ยนแล้วเรากด ถัดไป ต่อไปห้องที่3 สมมติห้องที่3ใช้ไป56หน่วย กดถัดไป ห้องที่4 70ของเดิม ของใหม่เป็น85เสร็จกดถัดไป ในตัวอย่างที่ผมทดลองนี้มันมีห้องเช่าอยู่4ห้องนะครับ ต่อไป เมื่อเราจดค่าน้ำเสร็จแล้วเราก็เดินมาที่หน้าหอพักเพื่อมาดูมิเตอร์ของค่าไฟ เราก็มาเปลี่ยน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นจดค่าไฟ นี่จดค่าไฟนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกห้อง เริ่มตั้งแต่ห้องที่1นะครับ สมมติว่าห้องแรกจดค่าไฟได้1 2 3กดถัดไป ต่อไปห้องที่2จดค่าไฟได้ ห้องที่2ใช้เยอะหน่อย271กดถัดไป ไปห้องที่3ห้องที่3สมมติว่าใช้น้อย88ถัดไป ห้องที่4กดผิด ห้องที่4ใช้ไป24เนี่ย ก็ถัดไป ทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนการ จด ค่าน้ำค่าไฟต่อไปเราก็กดปุ่มบันทึก ทั้งหมดบันทึกข้อมูลทั้งหมด โปรแกรมจะถามว่าเราแน่ใจหรือเปล่าว่า ได้ทำการจดค่าน้ำค่าไฟเรียบร้อยแล้วอันนี้ถ้าเราทำทุกห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดตกลง เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการแล้วครับในการจดค่าน้ำค่าไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนต่อไปคุณก็ไปสั่งพิมพ์ได้เลย